นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะสืบนครบาลบุกจับธนาธรไฮโซเก๊ซึ่งเป็นนักต้มตุ๋นที่เหยื่อสาวอยากมีรักดั่งฝันเมื่อได้พบกับหนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศอ้างตัวเป็น CEO บริษัทสร้างบ้านและกรรมการสำนักงานกฎหมายและมักอวดความร่ำรวย ทำทีถ่ายรูปรถหรูที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือการโชว์สลิปการโอนเงินเยอะๆหรืออวดนาฬิกาเรือนแพงรวมถึงเจ้าตัวเพิ่มเพื่อนบรรดาไฮโซคนดังที่มีตัวตนอยู่จริงตระเวนไล่ป้อหญิงสาวในโซเชียลมีเดียจนมีเหยื่อหลงกลนัดเดทครั้งแรกๆก็มักจะพาหญิงสาวเข้าวัดไปทำบุญสร้างภาพเป็นหนุ่มไฮโซหล่อรวยจิตใจสายบุญจนมีเหยื่อหลงเชื่อและคบหาดูใจกันก่อนที่จะมีการลักทรัพย์เอาทรัพย์สินบ้างยืมเงินบ้างก่อนจะหายเข้ากลีบเมฆ โดยตำรวจสืบสวนพบว่าก่อเหตุไม่ต่ำกว่า 30 ราย ความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวสารภาพกับผู้บังคับการศูนย์สืบสวนนครบาลว่าจบเพียงม.6 ชีวิตตนเองลำบากพ่อแม่แยกทางตั้งแต่อายุ 4 ขวบทำให้ขาดคนสั่งสอนเกิดความหลงผิดโดยสัญญาจะไม่ทำผิดอีกแล้ว
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ขาดการอบรมครับ
จากการอบรม
หลงผิดครับ
ยังไง
เห็นแต่เงินครับแล้วก็มีหลอกผู้หญิง เช่นแบบว่าตอนคบกันก็คือยืมเงินครับ แล้วก็คืนบ้างไม่คืนบ้างอะไรครับก่อนหน้านี้ก็มีโกงเขาครับแต่พอผ่านมาเรื่อยๆก็เหมือน โกงอีกคนนึงเพื่อ เอาเงินไป ปิดคนเก่าอะไรเงี้ยครับก็ มันก็เหมือนไม่จบครับ
เอารถใครมายืนถ่าย
เป็นรถของเจ้านายครับ
รถของเจ้านาย
ครับผม
แล้วเนี่ย เราอยู่กับรถหรูนั่นเลยเนี่ย
ครับผม
พวกนี้มันทำให้ผู้หญิงเขาเข้ามาหลงเชื่อ
ครับ
และเห็นบอกว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
รู้จักผ่านแบบว่าบางทีผมซื้อขายรถหรือว่าไปกับพวกรุ่นพี่แต่ว่าไม่ได้แบบรู้จักว่า สนิทอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เขาก็เคยเห็น
เราโม้เนี่ยอย่างนี้ก็โม้เนี่ย ก็คืออย่างนี้ไม่เรียกรู้จักหรอก
ครับ
คำว่ารู้จักหมายความว่าต้องสนิทสนม
อย่ามองคนที่ภายนอกครับ
อย่ามองคนที่ภายนอก
ครับ
โลกโซเชียลนี่อันตรายไหม
อันตรายครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง บางคนก็ ไม่ได้ใช้รูปของตัวเองครับ
เราขอให้เจอกันครั้งสุดท้าย
ครับ
ปรับปรุงตัว
ครับ
เข้าใจไหม นะ
ครับ
สัญญาได้ไหม
สัญญาครับ ผมสัญญากับผู้การครับว่าต่อจากนี้ผมจะ ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีอีกแล้วครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ